ปัจจุบันโด่ง อรรถชัยหลังได้รับอิสรภาพไม่เหลือเค้าเดิมในวัย 57 ปี เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตาบนหน้าจอโทรทัศน์อยู่บ้างสำหรับโด่ง อรรถชัย อนันตเมฆอดีตนักแสดงชื่อดัง โดยเส้นทางวงการบันเทิงของเขานั้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบมาก่อน จากนั้นจึงมีผลงานการแสดงครั้งแรกจากภาพยนตร์เรื่องเธอร้องไห้เมื่อคืนนี้ในปี 2530 จากการกำกับของเพิ่มพลเชยอรุณต่อด้วยผลงานทางภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ซึ่งบทช่วงแรกมักได้รับเป็นพระเอกกับพระรอง ต่อมาจึงพลิกบทบาทส่วนใหญ่เป็นตัวร้าย และในระหว่างที่มีชื่อเสียงช่วงแรก เคยมีข่าวคราวว่าคบหาอยู่กับริสาหงหิรัน ดารานักแสดงนางแบบสาวและรองมิสไทยแลนด์เวิลด์อันดับที่ 1 ในปี 2531 ผลงานในระยะหลังเป็นครูสอนการแสดงที่สถาบันการแสดงของกันตนา รวมทั้งเป็นพิธีกรในรายการทางช่อง 7 ในปี 2543 และรับบทเป็นอาจารย์ในละครชุดน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ทางช่อง 3